มีผ้าปาเต๊ะเข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้ผ้าปาเต๊ะกว้างสองเมตรนะคะ ราคาสองร้อยบาทนะคะ ผ้าตัวนี้นะคะมีความมีลายคล้ายๆผ้าหางกระรอกสมัยก่อนนะคะค่ะ แล้วก็มันจะมีสองหน้าอยู่แล้วนะคะ ผ้าปาเต๊ะนะคะ ราคาสองร้อยบาทนะคะ เริ่มจากสีแรกนะคะ ด้านนี้เป็นสีออก กะปินะคะ แล้วก็ด้านนี้เป็นเป็นแดงเลือดหมูนะคะ ออกเลือดหมูนะค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ ดูใกล้ๆนะ ตรงเนื้อผ้าจะคล้ายๆทำผลิตมาคล้ายผ้าหางกระรอกสมัยก่อนนะ ถ้าใครรู้จักผ้าหางกระรอกสมัยก่อนก็จะรู้ว่าผ้าตัวนี้มันมีความคล้าย มันจะมีเส้นอยู่ข้างในนะ สวยมากๆลายดอกชัดนะคะ ตัวนี้นะ สีสวยด้วยนะคะ สีสวยทุกสีเลยค่ะ ราคาแค่สองร้อยบาทนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้เป็น ด้านก้นนะคะ เป็นสีเลือดหมูนะคะ สวยมาก แล้วก็ดอกตรงนี้จะเล่นสีขาว ดอกดูชัดมากๆนะคะ ค่ะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะ เป็นสีน้ำตาลนะ ตัวนี้นะ ค่ะ ด้านนี้เป็นสีออก น้ำตาลนะคะ น้ำตาลอ่อนกว่านิดนึงนะคะ ค่ะ สวยมากค่ะ สวยทุกสีจริงๆ ผ้าตัวนี้สีสดนะคะ ราคาสองร้อยบาทนะคะ ตัวนี้เป็นเขียวอ่อนนะคะ ค่ะ เขียวอ่อนนะ ดอกสวยมากไปใส่กับเสื้อเขียวเหลืองม่วงได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ตัดกางเกงก็ได้ ตัดเสื้อก็ได้ ตัดชุดก็ได้ค่ะนะคะ นี่ด้านนี้นะคะ เป็นเขียวอ่อนนะ ค่ะ ด้านก้นเป็นเขียวอ่อน แล้วก็ด้านนี้เป็นเขียวแล้วก็มีเส้น มีลายเส้นในตัวผ้าด้วยนะคะ ตัวนี้นะ สวยมากดูดอกชัดมากเลยนะคะ ใส่กับเสื้อชมพูแบบที่แม่ค้าใส่ก็ได้นะคะ ใส่เสื้อม่วงเสื้อเขียวนะ สีต่อไปนะคะ เป็นม่วงนะคะ เป็นสีม่วงนะ ดอกชัดทุกผืนค่ะ ตัวนี้นะ อ่า ตัวนี้เป็นสีม่วง ราคาสองร้อยบาทผ้ากว้างสองเมตรนะคะ ค่ะ ซื้อฝากคุณแม่ ฝากย่า ฝากยายได้เลยนะคะ ตัวนี้ถ้าใครเอาไปนุ่งก็สามารถเย็บถุงนุ่งได้เลยนะคะ หรือว่า ใครอยากเอาไปตัดเป็นผ้าถุงก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นเขียว เขียวมิ้นท์นะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นเขียวมิ้นท์ แล้วก็ด้านนี้เป็น เขียวมรกตนะคะ ด้านนี้เป็นเขียวมรกตนะ ดอกชัดทุกผืนเลยนะคะ สังเกตดอกนะคะ มันจะเล่นด้วยขอบสีขาวมา มันจะทำให้ดอกชัดนะคะ ตัวนี้นะ สวยมากๆนะคะ สวยทุกสีตัวนี้เป็นเขียวนะคะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีแดงนะ เป็นสีแดงนะคะ สีแดงก็สดนะ ค่ะ ด้านนี้ก็เป็นสีแดง ด้านก้นก็สีแดงนะคะจ้ะ สีแดงนะคะ ราคาสองร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นสีฟ้าเข้มนะคะ ฟ้าเข้มนะ สีฟ้าเข้มก็สวย ลองดูค่ะ ดูดอกใกล้ๆนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ใครสนใจสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะถ้าถ้าใครไม่สามารถติดต่อได้ติดต่อได้ก็สามารถโทรเบอร์โทรด้านบนได้เลยนะคะ โทรที่เบอร์โทรด้านบนนะคะ ต่อไปเป็นเขียวยอดตองนะคะ สวยมากสีนี้นะคะ สีสวยมากๆเลยค่ะ สั่งมาได้เลยนะ สีสวยจริงๆเลยค่ะ เขียวนี้นะ จ้า สีเขียวนะ นี่ไปใส่กับเสื้อสีส้มก็ได้ ม่วงก็ได้ เหลืองก็ได้นะคะจ้ะ นี่ก็ด้านนี้ด้านก้นมันนะคะ จะเป็นเขียวอ่อนกว่านิดนึงนะ สวยมากตัวนี้ ซื้อฝากคุณแม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ ถ้าหรือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้นะคะ เป็นต่อไปสีชมพูบานเย็นนะคะ สีชมพูบานเย็นนะ สวยมาก ชมพูบานเย็นก็สวย ใส่กับเสื้อตัวนี้ยังได้เลยนะคะ ดูค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ค่ะ ใครสนใจสั่งเบอร์โทรด้านบนได้เลยนะคะ เบอร์โทรด้านบนนะคะ ต่อไปค่ะเป็นฟ้าอ่อนนะคะ ฟ้าอ่อนก็สวย สวยทุกสีจริงๆค่ะ ตัวนี้นะ สวยมากๆนะคะ ราคาแค่สองร้อยบาทนะคะ ผ้ากว้างสองเมตรทุกผืนนะคะ ผ้าเนื้อดีนะคะ รับรองซับน้ำดีมากๆนะคะจ้ะสีฟ้านะคะ ใครสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ทักไม่ถูกนะคะ เบอร์โทรด้านบนอย่าลืมนะคะ ขอบคุณค่ะ